ไปไหนครับไปกินข้าวครับสองคน
<laughs> ไม่ครับ
เฮ้ยดัดฟันต่อยมวยได้เหรอ
เป็นรีเทนเนอร์เฉยครับ
แล้วได้ดัดเป็นไอ้นี่ป่ะ
ไม่ได้ดัดครับ
ยืนใกล้กันหน่อยยืนใกล้กันหน่อยสองคนนี้ใครหน้าตาดีกว่า
ผมครับ
<laughs>
<laughs>
อ้าวล่าสุดต่อยไว้เมื่อไหร่เนี่ย
ยี่สิบแปด
คมอาวุธ
ครับ
ยี่สิบแปดต่อยไว้กับ
ต่อยกับ
ยี่สิบแปดเดือนอะไรอะ
เดือนอะไรเดือนมีนาครับ
มีนา
ครับ
ต่อยใครอะ
ต่อยสีมนุษย์ครับ
สีมนุษย์ชนะน็อกด้วยนี่ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ดิใช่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 เออตอนที่อยู่ในสายไหนล่ะ
ใช่ใช่ครับ ไม่รู้ครับ <laughs> ครับ
วิถีไทย ใช่ไหมแล้วมีรายการขึ้นไหม
ก่อนโควิดมีครับ
เจอใครอะ
เจอ จรวดศึกครับ
ไม่ได้ชก
ครับ
จรวดศึกเคยต่อยกันกี่รอบไม่เคยเนาะ
ยังครับ จะเจอจรวดศึกกับประจัญบานสองตัวเนี่ยครับ
เออ ไม่รู้ว่าใครใช่ไหมจรวดศึกกับ
ประจันบาน
ประจันบานประจันบานประจันบานก็ไม่เคยจรวดศึกช่วงหลังก็ยังสดอยู่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ประจันบานเก่ากว่าแน่ใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่คงเส้นคงวาสรุปว่าเจอใครดีกว่าในมุมเรา
<laughs> เจอจรวดศึกดีกว่าครับ
เอาอยากเจอจรวดศึกมากกว่า
<laughs>
มีเหตุผลไหม
ประจัญบานก็เวทมันต่ำมาเกินครับ
ประจันบานเวทต่ำเกิน
ครับ
ตอนนี้เวทได้เท่าไหร่อะ
ต่ำสุดก็ร้อยสามแปดสามเก้าครับ
ร้อยสามแปดสามเก้าแต่เราไม่สูงเนาะเป็นคนเกลียดความสูงไหมสูงอะไร
<laughs> ร้อยหกสิบห้าครับ
หกสิบห้าเนาะ
ครับ
อีกห้าเซนก็ไม่ได้จะได้เจ็ดสิบ
แต่พี่ผมสูงร้อยแปดสิบสี่นะ
เอ้ยจริงเหรอเอ็งลูกคนข้างบ้านหรือเปล่า
<laughs> ครับ <laughs> ได้แม่ครับ
อ๋อแม่ไม่สูง
ครับ พ่อก็ร้อยเจ็ดสิบห้า
ได้ไหม รายการตั้งไว้วันไหนก็ไม่รู้
วันที่สองครับ
วันที่สองเดือน
เดือน เดือนเนี้ยครับ <laughs> ไอ้เดือนที่แล้ว
เดือนเนี้ย เดือนที่แล้วแล้วก็มีโควิด
หรือว่าเดือนนี้วะเดือนนี้เดือนนี้ครับ
เดือนนี้ก็เดือนเดือนพฤษภาคม
ใช่ ตอนแรกตั้งไว้วันที่สองครับ
แล้วก็นี่วันไม่ใช่นี่มันเลยมาแล้วล่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ล่าสุดก็ยังเลื่อนอะไรก็ไม่รู้
ครับ ยังไม่มีกำหนด
ชกที่ไหนอะ
ชุกไม่ดีสีไทยครับ
วิถีไทยเหมือนเดิม
ครับ
ใช่ไหมเจอใครนะ
ใช่ ตอนนี้ยังไม่รู้ <laughs> ตอนแรก
อ๋อตอนแรกจรวดหรือประจันใช่ไหม
ตอนแรกเขาว่าประจัญบานที่เจ็ดแล้วก็เลื่อนมาจรวดศึกวันที่สองครับ
ถ้า ถ้าประจัญบานนี่พิกัดเท่าไหร่
เขาขอเราร้อยสามเจ็ดเขาร้อยสามห้าสามหก
แต่เราร้อยสามเก้าดีกว่าร้อยเท่าไหร่เราร้อยเท่าไหร่นะ
<laughs> เราเขาให้เราร้อยสามเจ็ดครับ
ที่ถนัดเท่าไหร่นะ
ร้อยสามแปดสามเก้า
อุ้ยก็บีบด้วยสิ
ครับ <laughs>
แล้วต้องอ๋อได้น้ำหนักสอง
สองปอนด์ครับ
สองปอนด์ แต่ก็บีบเราลงมา
ร้อยสามเจ็ด
บีบเราลงมาอีกสองปอนด์ถ้าชอบชอบร้อยสามแปดสามเก้ามากกว่า
<laughs> ครับ
เออ เออเออแต่ก็ตอนนี้ก็คือไม่รู้
ครับ <chuckles> ขอให้มวยได้ชกก่อนครับตอนนี้
เออค่าตัวเคยรับมากสุดเลยเท่าไหร่
หกหมื่นครับ
หกหมื่นเองมาชกกรุงเทพนี่กี่กี่ร้อยไฟต์แล้วกรุงเทพ
ยังไม่ถึงครับ
สี่สิบ ในกรุงเทพนะ
ประมาณ สามสิบกว่า
สามสิบครั้งแรกชกศึกอะไร
เพชรยินดีครับ
เอาจริงเหรอไม่ใช่วันธงชัยเหรอ
ครับ <chuckles> ไม่ครับ
เพชรยิน
ชกกับ ปลาทอง
เออ
อคำอินตะกี้ครับ
เพชรยินดีนี่กี่ไฟต์ได้
ประมาณ เจ็ดแปด ไฟต์ครับ แล้วก็มาย้ายมาอยู่ธงชัยหมดแล้ว
มาส่งกี่ไฟต์ยี่สิบสามสิบได้ไหม
ประมาณ ยี่สิบเกือบสามสิบแล้วสามสิบ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มาสจวิชิต
ครับ
ว่ากันว่าเองเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดเหรอสมัยเด็ก
ไม่ครับ
เป็นมวยเข่าเลยเหรอตั้งเด็ก
ไม่ครับ <chuckles> ไม่
เป็นมวยอะไร
ไม่ฝีมือครับ <chuckles>
เฮ้ย เฮ้ยแต่หุ่นเองมวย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 เตะขาต่อยหมัดนะ
แต่ก่อนมันไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยครับ แต่ก่อนมันตัวเล็กครับ มาอยู่นี่อ้วนครับ กินดีอยู่ดีครับ
อ่าอ๋อพื้นพื้นเลยมาจากมวยฝีมือก่อนเหรอ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะพอมาอยู่ เอฟ เอ ก็เป็นมวยเข่า
<laughs>
แต่เองก็เตะขาต่อยหมัดหนักแรงเพราะว่าธรรมชาติของร่างกายปะ
ใช่ครับ
เออเออเออ
หลังๆก็ปรับสไตล์ให้มันเป็นมวยแบบแบบนั้นครับ
เออ
ให้ต่อยหมัดเตะขา
ล่าสุดพยายามปรับปรับเป็นแบบไหนปรับเป็นเตะขาต่อยหมัด
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแล้วก็มีเข่ามีฝีมือมาจากเด็กๆด้วย
ครับ <laughs>
<laughs> เป็นมวยเข่าไม่ได้ไม่ได้เปรียบรูปร่างใครเลย
อยู่มวยเข่านะแต่รูปร่างไม่ไม่ได้มันมวยเข่า <chuckles>
เออ เออโอเคขอบคุณครับ เป็นไงบ้างย้ายศึกไปได้ชกกี่ไฟต์แล้วไฟต์เดียว
สองไฟต์ครับ
เอาจริงเหรอชนะสองไฟต์เลยไหม
ครับ ใช่ครับ
ไฟต์แรกชนะใครครับ
ชนะแก่นศักดิ์ ส.เทียนโพครับ
เออเออไฟต์สอง
ไฟต์สอง มวย มวยเขามาแทนครับ จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้
ครับ